สวัสดีครับกลับมาพบกับช่องหามาขายเหรียญเก่าอีกแล้วนะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับทางช่อง จะได้นำเหรียญสิบบาทในหลวงรัชกาลที่เก้าพระเศียรเล็กนะครับ มาแนะนำ นะครับอัปเดตราคาให้ พี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ได้ได้รับทราบราคานะครับในการในปัจจุบันนะครับ สำหรับเหรียญสิบนะครับปีพศ นี้นะครับเหรียญพระเศียรเล็กเนี่ยนะครับ จะมีราคาอยู่ประมาณเอ่อ ราคาถูกๆอยู่ประมาณ เหรียญสองเหรียญแค่นั้นเองนะครับ เอ่อพี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะครับหรือมือใหม่ที่เข้ามารับรับชมรับรับฟังเนี่ยอยากรู้ก็ช่วยติดตามคลิปให้จบด้วยนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ สำหรับปีปีแรกนะครับปีสองห้าสามหนึ่งนะครับ มีจำนวนการผลิตอยู่ที่ หกหมื่น นะครับสองร้อยเหรียญนะครับ ราคาเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ สำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้นะครับ ราคาจะอยู่ที่สองร้อยนะครับ ราคาอยู่ที่สองร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ ถัดมาคือเหรียญปีพศสองห้าสามสองนะครับจำนวนการผลิตอยู่ที่ร้อยล้านเหรียญนะครับราคาราคาเหรียญ ยู เอ็น ซี อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ เหรียญไม่เหรียญผ่านการใช้เนี่ย จะอยู่ประมาณหลักเอ่อยี่สิบบาทถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับ เอ่อเหรียญปีพศสองห้าสามสามนะครับปีนี้ซึ่งเป็นปีหายากมากๆนะครับมีจำนวนการผลิตอยู่ที่หนึ่งร้อยเหรียญนะครับ ราคาเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับอยู่ที่ห้า ห้าแสนบาทนะครับ นะครับ ราคาเหรียญผ่านการใช้เนี่ยอยู่ในราคาหลักหมื่นนะครับตามตามราคาที่ ตกลงกับทางร้านรับซื้อนะครับแต่ที่ทางแอดมินพอทราบข่าวมานะครับ เฉพาะเหรียญปีพศนี้นะครับ เอ่อเมื่อปีพศสองห้าหกห้าเนี่ย มีการประมูลเหรียญพศพศนี้นะครับพศสองห้าสามสามเนี่ย ถึงหลักหนึ่งล้านบาทนะครับถึงหลักหนึ่งล้านบาทนะครับ นะครับทุกคนเพราะมันเป็นเหรียญที่หายากมากๆมีแค่หนึ่งร้อยล้านเหรียญเองนะครับ ปีต่อมานะครับปีสองห้าสามสี่นะครับจำนวนการผลิตอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นหกร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับราคาเหรียญ ยู เอ็น ซี อยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ เหรียญไม่ผ่านการใช้นะครับ อยู่ในอยู่ที่ราคาหลัก ห้าสิบบาทถึงถึงเอ่อ สอง สอง สามร้อยบาทนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญนะครับ ปีต่อมาคือปีสองห้าสามห้านะครับ จำนวนการผลิตอยู่ที่ สิบสามล้านแปดแสนห้าพัน เหรียญนะครับเหรียญ ยู เอ็น ซี ราคาสามร้อยนะครับ เอ่อเหรียญผ่านการใช้นะครับอยู่ที่ สิบห้าถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับ ปีต่อมาคือปีสองห้าสามหกนะครับ จำนวนการผลิตอยู่ที่สิบล้านห้าแสนห้าหมื่นหกพันเหรียญนะครับ จำนวนเอ่อเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับอยู่ที่สองร้อยบาทนะครับ เหรียญผ่านการใช้นี่นะครับ ราคาอยู่ที่ สิบห้าถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับ ปีต่อมาคือปีสองห้าสามเจ็ดนะครับ จำนวนการผลิตอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบล้านห้าแสนเก้าหมื่นแปดพันแปดร้อยสามสิบเอ็ดนะครับสามสิบเอ็ดเหรียญ เหรียญ ยู เอ็น ซี ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ เหรียญไม่เหรียญผ่านการใช้เนี่ยราคาอยู่ที่ สิบห้านะครับสิบห้าถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับ เหรียญเอ่อ ต่อมานะครับเหรียญปีสองห้าสามแปดนะครับจำนวนการผลิตอยู่ที่ห้าสิบสามล้านเจ็ดแสนเหรียญนะครับเหรียญ ยู เอ็น ซี ราคา เอ่อหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเหรียญผ่านการใช้เนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ สิบสองถึงห้าสิบบาทนะครับ ปีต่อมาคือปีสองห้าสามเก้านะครับ เอ่อจำนวนการผลิตอยู่ที่สิบเจ็ดล้าน แปดหมื่นหกพันเหรียญนะครับเหรียญ ยู เอ็น ซี ราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ราคาเหรียญผ่านการใช้นะครับอยู่ที่ สิบห้าถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับ ปีต่อมาคือปีสองห้าสี่ศูนย์ครับจำนวนการผลิตอยู่ที่เก้าล้านสามแสนหนึ่งหมื่นหกร้อยเหรียญนะครับเหรียญ ยู เอ็น ซี ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ ราคาเหรียญผ่านการใช้นี่อยู่ที่ เอ่อสิบ สิบ สิบห้านะครับสิบห้าถึง แปดสิบบาทนะครับ สำหรับเหรียญต่อมาคือเหรียญปีพศสองห้าสี่หนึ่งซึ่ง เป็นเหรียญที่หายากอยู่เหมือนกันนะครับมีจำนวนการผลิตอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่น เหรียญนะครับ ราคา เหรียญ ยู เอ็น ซี เนี่ยอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับ สำหรับเหรียญผ่านการใช้เนี่ยนะครับราคา อยู่ที่ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ เหรียญต่อมาคือเหรียญปีสองห้าสี่สองนะครับจำนวนการผลิตอยู่ที่หนึ่งล้านสามหมื่นเหรียญนะครับ ราคาเหรียญ ยู เอ็น ซี อยู่ที่หกร้อยนะครับ เหรียญผ่านการใช้นะครับอยู่ที่ ราคา หนึ่งร้อยถึงสองร้อยบาทนะครับ ปีสองห้าสี่สามนะครับจำนวนการผลิตอยู่ที่หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นหกพันเหรียญนะครับราคาเหรียญ ยู เอ็น ซี คือห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับเหรียญผ่านการใช้นะครับผ่านการใช้ราคาอยู่ที่ ห้าสิบบาทถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับ ปีสองห้าสี่สี่นะครับจำนวนการผลิตอยู่ที่สองล้านหกหมื่นเหรียญนะครับเหรียญ ยู เอ็น ซี ราคาห้าร้อยบาทครับ ราคาเหรียญผ่านการใช้อยู่ อยู่ที่ ห้าสิบบาทถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ปีต่อมาคือปี สองห้าสี่ห้า ครับ จำนวนการผลิตอยู่ที่ หกสิบเอ็ดล้านสามแสนสามหมื่นสามพัน เหรียญนะครับ เหรียญ ยู เอ็น ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ราคาเหรียญผ่านการใช้นี่อยู่ที่ สิบสองถึงห้าสิบ บาทนะครับ ปีต่อมา สองห้าสี่หก นะครับจำนวนการผลิตอยู่ที่ สี่สิบเก้าล้านสองแสนเก้าหมื่นสองพัน เหรียญนะครับ ราคาเหรียญ ยู เอ็น ซี อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ราคาเหรียญผ่านการใช้นะครับ อยู่ที่ สิบสอง บาทถึง ห้าสิบ บาทนะครับ พศ สองห้าสี่เจ็ด นะครับจำนวนการผลิตอยู่ที่ หกสิบสองล้านหกแสนแปดหมื่นเก้าพัน เหรียญนะครับ ราคาเหรียญ ยู เอ็น ซี อยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับ เหรียญผ่านการใช้เนี่ย ราคาอยู่ที่ สิบสอง บาทถึง สี่สิบ บาทนะครับ ปีต่อมาคือปี สองห้าสี่แปด นะครับจำนวนการผลิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านสี่แสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน เหรียญนะครับ เหรียญ ยู เอ็น ซี ราคาอยู่ที่ หกสิบ บาทนะครับ ส่วนเหรียญ ที่ผ่านการใช้แล้วนะครับ อยู่ที่ สิบสองถึงสี่สิบ บาทนะครับ ปี สอง สองห้าสี่เก้า นะครับ จำนวนการผลิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้านเก้าแสนสามพัน เหรียญนะครับ เหรียญ ยู เอ็น ซี ราคา หกสิบ บาท ส่วนเหรียญผ่านการใช้แล้วนะครับ มีราคาอยู่ที่ สิบสอง บาทถึง สี่สิบ บาทนะครับ ส่วนเหรียญปีพศสองห้าห้าศูนย์ นะครับจำนวนการผลิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบล้านสองแสนสองพัน เหรียญนะครับ ราคาเหรียญ ยู เอ็น ซี อยู่ที่ หกสิบ บาท เหรียญผ่านการใช้แล้วนะครับ อยู่ที่ สิบสอง บาทถึง สี่สิบ บาทนะครับ ส่วนเหรียญปีสุดท้ายนะครับ ปี สองห้าห้าหนึ่ง เนี่ยจำนวนการผลิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบ เหรียญนะครับ ราคาเหรียญ ยู เอ็น ซี อยู่ที่ ห้าสิบ บาทนะครับ เหรียญผ่านการใช้นะครับ เหรียญผ่านการใช้จะมีราคาอยู่ที่ สิบห้าถึงสี่สิบ บาทนะครับ นะครับ สำหรับ เหรียญนะครับ ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับสำหรับ เอ่อ คนที่จะซื้อจะขายนะครับ ราคาที่ที่ที่แอดมินพูดไปเนี่ย มันเป็นราคาของเอ่อ เหรียญเอ่อนักคุนัก สะสมเหรียญนะครับนะครับ เป็นของนักสะสมเหรียญเป็นหนังสือของนักสะสมเหรียญที่ให้ให้ราคาไว้ แต่ความจริงเราก็ต้องเข้าใจว่า ในการซื้อขายเนี่ย มันจะเป็นการซื้อขายระหว่างคนซื้อกับคนขาย เหมือนกับ พ่อค้ามาซื้อของมาซื้อจากเราเนี่ย เขาจะให้อีกราคาหนึ่ง แต่เวลาเขาเอาไปขายเนี่ย เขาก็จะขายอีกราคาหนึ่ง ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าเอ่อ จะมาเอาราคาเท่ากับที่พ่อค้าเข้ามา เขามาเขามาเขาขายเนี่ยแล้วเราเราไปขายเหรียญเนี่ย มันไม่ได้แล้วครับเพราะว่าทุกอย่างมันมีต้นทุนนะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับก็จะมีมีการแนะนำนะครับให้พี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับได้รับทราบราคาอัปเดตในปัจจุบัน ส่วนในราคาเหรียญ ที่ที่ผ่านการใช้เนี่ยราคามันอาจมีขึ้นมีลงนะครับ มันขึ้นอยู่กับคนรับซื้อนะครับราคาไม่ตายตัวนะครับที่ทางช่องบอกไปราคาไม่ตายตัวนะครับ คือทราบราคามาเราก็บอกมาเราก็บอกราคามาตามนั้นนะครับ นะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ทั้ง เอฟ ซี ทั้งผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับ ครับที่กดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วกด Subscribe นะครับ และกดกระดิ่งให้กับทางช่องด้วยนะครับ นะครับ อย่าลืมนะครับช่วยช่วยดูคลิป ของทางช่องนะครับ ให้จบด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็น ความรู้ของพวกทุกๆท่านนะครับในเรื่องราคาในเรื่องการซื้อขายนะครับ อย่าไปให้นะครับ มิจฉาชีพหลอกหลอกเรานะครับ ขอให้ขอให้ทุกท่าน ติดตามช่องนะครับ ช่องจะนำเสนอและอัปเดตราคามาให้ทุกๆท่าน ได้ รับทราบรับ รับรู้โดยตลอดนะครับสำหรับ อี พี นี้คงจะต้อง เอ่อยุติแต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าใช้เวลามานานแล้วเดี๋ยวทุกๆท่านจะเบื่อนะครับ สวัสดีครับ